นิสสันนครพนมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเรามาเอาใจสายกระบะกันบ้าง
ใช่
วันนี้อยู่กับนิสสันนาวาร่านะคะ เป็นกระบะแคป Black Edition นั่นเอง ดาวเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 5,900 บาทค่ะ หรือลูกค้านะคะจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย 0% นาน 72 งวดไปเลยนะคะ พิเศษไปกว่านั้นนะคะ เลือกรับผ่อนสูงสุดเลย 96 งวดไปเลย
โอ้โห จุใจมากนะคะ
ใช่
คันนี้นะคะเป็นระบบเกียร์แบบธรรมดานะคะแต่ว่าเป็นถึง
อ่า
6 สปีดเลย
โอ้โห แบบจุใจมากๆเลยนะคะ
เป็นเกียร์ 6 สปีด ใช่แล้วเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2003 เลย เป็นเทอร์โบแปรผันนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 163 แรงม้าเลยคันนี้
โอ้โห จุใจมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้ว
มาดูภายในกันบ้างนะคะ ภายในเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้า ด้านในนะคะ หน้าจอออกแบบเป็นทัชสกรีนนะคะ มีพร้อมกับเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Nissan Connect Service ได้เลย
โอ้โห บอกเลยว่าขับมันมาก
ใช
พวงมาลัยเบามาก
่
และที่สำคัญประหยัดน้ำมันมากๆเลย
ใช่แล้วค่ะ และที่สำคัญด้านหลังนะคะ มีแอร์หลังให้ด้วยนะลูกค้า มีกล้องรอบคันให้เลยค่ะ
โอ้ โหคุ้มมากคันนี้กล้องรอบคันไปเลยนะคะมาพร้อมกับระบบเตือนเมื่อมีวัตถุเข้าใกล้ด้วย
ใช่ โอ้โห คันนี้นะคะ ปลอดภัยมากๆเลยนะคะออกง่ายออกได้ทุกอาชีพเลย พร้อมส่งฟรีทั่วไทยค่ะ
ฟรีประกันภัยชั้น 1 ไปเลยรับของแถม่แบบไม่ต้องกักจัดเต็มไปเลย
ใช
ออกรถวันนี้นะคะ รับส่วนลดไปเลย 100,000 บาทค่ะ
โอ้โห
ใช่แล้ว
ปังมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ โปรโมชั่นนะคะ ถ้าคันนี้พลาดนี่โอ้โห เสียใจมากๆเลยค่ะ
ใช่พลาดไม่ได้เลย ใครสนใจติดต่อได้ทางไหนเอ่ย
ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาได้ที่เพจนิสสันนครพนมนะคะ หรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยนะคะ
ชอบก็จัดประหยัดทำไม
ใช่
Yes นิสสันนครพน
Yes นิสสันนครพนม
ม
บ่เชื่อลองเบิ่งนิสสันบ่ตั๋ว